สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูบึงสำราญใหม่ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะแนะนำเส้นทางนะครับให้เพื่อนๆรู้จักนะว่าจะไปยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้านะครับห้าง สรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ที่จะมุ่งหน้าตรงไปมินบุรีนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าใครมานะครับก็เริ่มต้นนะครับ อย่างผมเนี่ยเริ่มต้นจากหน้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับ มุ่งหน้าไปทางมินบุรีนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็จะแนะนำเส้นทางนะว่าไปได้ยังไงนะครับ บึงสำราญNEW บึงสำราญนะครับ เราผ่านหน้าแฟชั่นไอแลนด์มานะครับ แล้วก็วิ่งตรงไปนะครับ ตรงไปทางมินบุรีนะครับ นี่นะครับข้างหน้าก็เป็นแยกนะครับ มินบุรีนะครับเลี้ยวซ้ายฉะเชิงเทรานะครับเลี้ยวซ้ายฉะเชิงเทรานะครับ ตรงไปก็จะเป็นตลาดมินบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางด้านเส้นสุวินทวงศ์นะครับ เราไปตามป้ายนะครับ ที่เขียนว่าไปฉะเชิงเทรานะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายนะครับ จากแยกมินบุรีมานะครับ ที่เขียนว่าไปฉะเชิงเทรานะครับ เราก็จะมาเจอแยกนะครับ ที่ขึ้นสะพานลอยใช่ไหมครับฉะเชิงเทรานะครับ เราขึ้นสะพานลอยไปเลยนะครับ ขึ้นสะพานลอยไปเส้นนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานยกระดับนะครับ ถนน นะครับ จากแยก นะครับ วิ่งขึ้นยกระดับสะพานยกระดับมานะครับ ก็จะมาลงถนนสุวินทวงศ์นะครับ แล้วเราก็วิ่งตรงยาวเลยนะครับ พอเราวิ่งยาวมานะครับ วิ่งยาวเส้นสุวินทวงศ์มานะครับ เราก็จะเห็น ป้ายนะครับ ไปบางน้ำเปรี้ยวนะครับปราจีนบุรีนะครับ ก็จะเขียนนั้นไปหนองจอกได้นะครับ เส้นนี้นะครับ เราก็ทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปนะครับ จากริมถนนนะครับ มาเนี่ยนะครับ ประมาณกิโลนิดหน่อยนะครับ ที่ถึงบึงสำราญนะนะครับ ตอนนี้เราวิ่งแล้วนะครับ เราเลี้ยวมาแล้ว แล้วก็เราก็จะไปเจอนะครับ เส้นเป็นสี่แยกนะ ก่อนที่จะข้ามสะพานนะครับ สี่แยกเนี้ยเขาเรียกว่าสี่แยกหลวงแพ่งนะครับ ซ้ายไปหนองจอกได้นะครับ ตรงไปบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับ แต่ว่าสี่แยกนี้เราจะตรงไปนะครับ ตรงไปแล้วข้ามสะพาน นี่สี่แยกหลวงแพ่งนะครับ ตรงไป จากสี่แยกหลวงแพ่งเราตรงไปนะครับ ข้ามสะพานคลองนะครับ นี่ข้ามสะพานคลองแล้วนะครับ ข้ามสะพานคลองเสร็จปุ๊บ ให้ตบไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยนะครับเราให้เราตบไฟเลี้ยวขวาเลยนะครับ นี่ โรงเรียนวัดหลวงแพ่งนะครับ วัดปากคลองหลวงแพ่งนะครับเข้าไปในนี้นะครับ พอเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นขวามือเป็นโกดังสีเหลืองๆนะครับ ซ้ายมือนะครับเป็นโกดังสีเหลืองๆ จากแยกนะครับเส้นสุวินทวงศ์ตัดมานะครับ ตัดมาเส้นหลวงแพ่งเนี่ยนะครับกิโลกว่าๆนะครับนิดเดียวนะครับ พอข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ผ่านโกดังสีเหลืองๆใช่ไหมครับโกดัง สีเหลืองๆนะครับ นะครับเราก็จะเจอซอยทางเข้านะครับเดี๋ยวซอยทางเข้าเนี่ยนะครับก็จะมีป้ายบอกอีกทีนะครับนี่ นะครับทางเข้าบึงสำราญนะครับ เดี๋ยวป้ายจะอยู่นี่นะครับตอนนี้เป็นถนนนะครับ ก็วิ่งเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถของบึงสำราญนะครับ ก็กำลังเกลี่ยพื้นอยู่นะครับตอนนี้นะครับนี่จะเป็นลานจอดรถขนาดใหญ่เลยนะครับ ถึงตัวบึงแล้วนะครับ อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมจอดรถก่อน นะครับตอนนี้ก็เป็นทางเข้านะครับก็กำลังตกแต่งกันอยู่นะครับ นะครับนี่ก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับของบึงนะครับกำลังตกแต่งอยู่นะครับ ใกล้ละนะครับมีหลายภาษาด้วยนะครับมีภาษาหลายภาษานะครับ นี่ก็กำลังตกแต่งอยู่นะครับ เดินมาครับ นี่ก็เป็นนะครับกฎ ต่างๆนะ ครับนี่ก็กำลังถ่ายนี่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เห็นทั่วๆนะครับ อันนี้จะเป็นห้องสำหรับให้เช่าคันเบ็ดนะครับเป็นห้องเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับสำหรับฝากคันนะครับ กำลังตกแต่งกันอยู่นะครับไว้ฝากคันเบ็ดนะครับใครที่ไม่สะดวกในการพกพามามี2ห้องนะครับ นี่นะครับ เฮียตรงนี้เป็นอะไรอะห้องครัว ครับอันนี้เป็นห้องครัวขนาดใหญ่นะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เราพาเดินนะครับอันนี้เป็นเรือนนะครับอาหารนะครับที่นั่งทานอาหารอยู่นะครับ เป็นเรือนนะครับสวยๆเนี่ยดีไซน์ออกแบบไว้นะครับ ดูข้างบนนะครับ แล้วผมจะให้ดูนะครับนี่นะ ดูดีไซน์ซะก่อนนะครับโอ้โหครับ สวยงามนะครับ นะครับ นะครับเดินยาวๆเข้าไปนะครับยาวๆเข้าไปนะ ก็จะเป็นห้องต่างๆนะครับเป็น ช็อปต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือนนะครับ ที่นั่งทานอาหารนะครับยาวแล้วก็ อันนั้นเป็นฝั่งนั้นเป็นบ้านนะครับ เดี๋ยวฝั่งบ้านเราไปให้ดูนะครับ นี่มีป้ายนะครับมีป้ายนะครับ นะครับ ขอเชิญสู่เข้าสู่อาณาจักรปลาขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็กำลัง เป็นแพริมนะครับที่ให้ตกทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ฝั่งบ้านฝั่งบ้านจะอยู่ด้านนู้นนะครับ นี่ก็กำลังนะครับเร่ง ทำโต๊ะเก้าอี้กันอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นซุ้มๆนะครับ ครับถึงวันงานจัดนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็น บล็อกนะครับสำหรับ เปิดงานแฟร์เลยนะครับสำหรับสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะครับ นี่ก็กำลังติดตั้งนะครับ นี่เป็นห้องน้ำโอ้โหดูดีไซน์นะครับ นะครับ เดินมาโล่งๆนะครับนี่โล่งๆนี่เป็นเหมือนแพนะครับ แพที่เราจะให้นั่งแล้วก็ตกปลากันนะอันนี้ไม่ต้องเสียค่าเช่านะครับ ไม่ต้องเสียค่าเช่าคือตกทั่วไปนะครับส่วนฝั่งตรงนู้นจะเป็นฝั่งบ้านนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ฝั่งบ้านละขึ้นด้านนู้นนะครับ เป็นฝั่งบ้านหมดเลยนะครับเป็นฝั่งบ้านนะครับ นั่นก็จะเป็นเรือนอาหารนะครับนี่เป็นฝั่งบ้านนะครับ ยาวข้างในนู้นเลยนะครับมีหลัง VIP มีหลายราคานะครับ ครับ ข้างล่างนี้เป็นใต้ถุนที่ยกระดับมีตะแกรงให้นะกันของหล่นนะครับ ตรงนี้นะครับบล็อกหนึ่งเนี่ยนะครับ น่าจะประมาณ3เมตรได้นะ3เมตรนะครับ เป็นแพยาวเข้าไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ ตอนจัดงานนะครับเปิดงานนะครับวันที่20ไม่ใช่20ขอโทษนะครับวันที่31มีนานะครับ1เมษา2เมษานะครับ ที่นี่เขาจะให้จัดงานฟรีนะครับคือ ห้างร้านต่างๆนะครับก็ใครอยากจะมาเปิดบูธขายอะไร ให้ฟรีหมดเลยนะครับเนี่ยเป็นบล็อกบล็อกนะครับบล็อกหนึ่งเนี่ยน่าจะประมาณ3เมตรนะครับ3คูณ3นะครับ ได้นะครับ3คูณ3นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งของเรือนอาหารนะครับที่ติดแอร์นะครับ ยาวเลยนะครับ ทางนี้จะเป็นทางเดินเข้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศงานนะครับ เรือนอาหารติดแอร์นี่ นะครับสวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะครับ ทางนี้ฝั่งด้านนี้นะครับ ทางเวลาหันหน้าเข้ามาจากบ่อนะครับทางซ้ายมือเนี่ยครับก็จะเป็นฝั่งบ้านยาวเลยนะครับ บ้านเขาก็จะมีดีไซน์ที่ โอ้เก๋ไก๋มากนะครับไม่ธรรมดานะครับ เนี่ย แค่เห็นแค่นี้นะครับดูบ้านนะครับ หมายเลข1นะครับบ้านปลาแรดนะครับ บ้านนี้เสร็จอะไรเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ เดินเข้าไปดูข้างในนะ ด้านเนื้ออ่อนหลัง2นะครับ นี่ก็อัดออกซิเจนให้ปลานะครับเพราะปลาเยอะนะครับ ดูดีไซน์บ้านนะครับดีไซน์นะครับ ว่าเก๋ไก๋แค่ไหนให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ เสือพ่นน้ำเยอะมากนะครับที่นี่นะครับเสือพ่นน้ำนะครับ ว่ายกันนะเต็มไปหมดเลยนะครับบ่งบอกถึงคุณภาพน้ำที่ดีมากนะครับ นี่ก็เป็นบ้านนะครับ ทุกหลังนะ เดี๋ยวเราดูบ้านหลังนี้ดีกว่านะครับ อาจจะยังไม่เรียบร้อย 100% นะครับ ดูข้างในนะครับ ดูดีไซน์เป็นไม้นะครับไม้หมดนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ ห้องนอนห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็น ห้องโถงนะครับตรงนี้นะครับแต่ยังไม่มีอะไรเสร็จนะ นี่ก็จะเป็นซิงค์ล้างมือนะครับ นี่ก็จะเป็นลานตกปลานะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนที่บึงสำราญเก่าแต่ว่า ดีไซน์จะ ต้องบอกว่า หรูหรากว่านะครับหรูหรากว่านะครับ NEW บึงสำราญนี่ดีไซน์หรูหรากว่านะครับ ผมอยากนำเสนอหลังหนึ่งใหญ่มากนะครับไปเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ อยากนำเสนอหลังนี้นะครับใหญ่มากตอนนั้นผมมากำลังสร้างยังไม่เสร็จนะครับ เป็นไม้ไผ่สานขัดนะครับ โอ้โหนี่ผมไม่อยากจะ ว่าไงเลยนะ <laughs> ว่าสวยแค่ไหนนะครับอ่ะ ให้ดูข้างในยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะโอ้โหโล่งมากนะครับ โอโถงนะครับ เป็นดูข้างใน นะครับ นี่ก็เป็นบ้านโล่งๆนะครับ เดินลงมานะครับ นี่คือบ้านปาโกโฮนะครับแม่ ใหญ่นะครับ ใหญ่ กว้างโอโถงข้างหน้าจะเป็นสปอตไลท์ฉายนะครับ เจ้าบ้านปาโกโฮนี่นะครับ หลังใหญ่จริงๆนะครับ พอเดินด้านข้างก็จะเห็นนี่นะครับมุมด้านนู้นนะครับ โดยรอบนะครับ น้ำที่นี่ลึกมากนะครับบอกเลยนะครับ น้ำลึกมาก อากาศที่นี่นะครับไม่อยากจะบรรยายเลยนะว่ายังไงสุดๆเลยนะครับว่าอากาศดีแค่ไหนนะครับ ดูนะครับว่ากว้างใหญ่นะครับ โอ้ยเสียงปังครับดังตุบ นะครับ บ้านโกโฮนี่มี2ห้องนอนนะครับปิ๋มฝั่งนู้นมีห้องน้ำไหม2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับหลังนี่เป็นห้องโถงใหญ่นะครับสำหรับมา ปาร์ตี้มากันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านหลังหน่อยนะ นี่เขาก็กำลังตกแต่งอยู่ใกล้แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นทุ่งนาล้อมรอบเลยนะครับ นะให้ดูนะครับ ว่ากว้างใหญ่แค่ไหนเนาะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกับผอ.ดีกว่านะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องบึงเรื่องการออกแบบต่างๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมอยู่ที่ NEW บึงสำราญนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับเราอยู่กับป๋าสมชายนะครับเจ้าของบึงสำราญนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามป๋ากันนะครับว่ามีบึงใหม่นะครับว่ามีรายละเอียดแบบไหนบ้างนะครับเป็นยังไงน้ำลึกเท่าไหร่นะครับ
ครับ
โอเคครับป๋าครับ
ครับ
ครับ
ที่นี่เนื้อที่78 ไร่นะครับเนื้อที่ 78 ไร่ ระดับน้ำที่ลึกเนี่ยลึกตั้งแต่ 30 ถึง 50 เมตรนะครับ คือเป็น บึงที่น้ำค่อนข้างลึกมากนะครับ
ลึกมากเลยอย่างกับทะเลเลยครับเฮีย
จึง ครับเหมือนทะเลเลยน้องๆทะเล
ครับ
นะครับจึงเป็นมันถึงเหมาะสมมากกับที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของปลาใหญ่
อืม
เพราะที่นี่ concept ของเรานะฮะ concept ของเราบึงสำราญก็รู้อยู่แล้วว่าเรามีปลาขนาดใหญ่ใหญ่ยักษ์จริงๆนะครับ concept สโลแกนที่ NEW บึงสำราญนี่นะครับ
ครับ
ก็ใช้คำว่า ใหญ่แล้วใหญ่อีกใหญ่แบบไม่มีที่สิ้นสุดครับนี่เป็นสโลแกน
ใหญ่แล้วใหญ่อีก
นะครับ
นะครับ
<laughs> ใหญ่แล้วอยากคำว่าแล้วใหญ่แล้วใหญ่อีกแสดงว่ามันต้องมีปลาเก่าที่ใหญ่แล้วก็เพิ่มปลาที่ใหญ่กว่าเดิมเข้าไปอีกด้วย
ครับ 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 ครับ
ครับ
ครับ
แน่นอน
ครับ
บึงก็จะเปิดนะครับวันที่
อืม
31 มีนานะครับ แล้วก็
ครับ
ตลอดเลยนะครับ แล้วก็เราจะมีงานแฟร์นะครับ
งานแฟร์
31 1 เมษา2 เมษานะครับ
ครับ
ครับ
งานแฟร์3 วัน
อ๋อ
นะครับ
นะครับ
ที่บอกว่ามาออกบูธฟรีด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ครับ
ออกบูธฟรีนะครับ ออกบูธฟรี
เราอย่างนี้คุณต้องมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าคนที่มาออกบูธเนี่ย
ก็เงื่อนไขก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายฮะขอ
ก็ติดต่อเข้ามาก่อนเท่านั้นเอง
ครับติดต่อเข้ามาขอ
ใช่
อืม
ให้
ครับ
อยากจะเข้ามาร่วมนะฮะมาพัฒนามา
ครับ
สร้างสรรค์วงการกีฬาตกปลากัน
โอเคครับ อย่างนั้น
ได้นะครับ
แล้วค่าใช้จ่าย
อ่า
ลืมไป
ถามเรื่องค่าใช้จ่ายบ่อก่อนนะครับ
ครับผมค่าตกปลา
ครับ ทุกอย่างเหมือนบึงสำราญ ที่ผ่านมา
อืม
หมดทุกอย่างครับ
เหมือนเป๊ะเลยเพียงแต่ย้ายมาที่ใหม่เท่านั้นเอง
เหมือนเป๊ะเลยครับ
ใช่นะครับ
ก็คือราคาปัจจุบันนี้อยู่ที่
ราคาเดิม
กี่บาทนะ400
400 บาทครับ
400
400 บาท
400 บาท
400
อืมนะฮะ
บ้านก็ว่าตามราคากันไปนะครับ
ครับ
เล็กใหญ่
บ้านครับตาม
ก็
อืม
ขนาด
ว่าตามขนาดไปนะครับ
ก็เรียกว่าเพื่อน
แล้วก็บ้านนี่มี ความสุขสบายครบครันนะฮะ
อืม
รับรองว่า หรูหราใหม่กิ๊กนะครับ
<laughs>
นะครับ
ครับปลาแล้วมีปลาอะไรบ้างครับตอนนี้ เป็นปลาใหญ่
โอป ลาที่เราได้ รังสรรหามานะจากแหล่งน้ำทั่วประเทศเนี่ยมากกว่า40สายพันธุ์
โอ้โห
ปลาเมนๆที่เรามีอยู่ก็อย่างเมนๆอยู่แล้วนะรู้ปลาบึกนะฮะบึกกระโห้
บึก
นะฮะ red tail อาราไพมา
โอ้โห
นะครับ alligator นะครับปลากดคังปลากระพงขาวลืมบอกไปว่าที่นี่เนี่ย เราจะเปิดให้ใช้เหยื่อปลอมด้วย
อ๋อตี
นะครับ
อ่า
เหยื่อปลอม
ตี
ใช่
เปิดให้ตี
เหยื่อปลอมด้วย
ตีเหยื่อปลอมด้วย
เหยื่อปลอมเนี่ยนะฮะ
นะเหยื่อปลอมด้วย
ใช่ครับ
เอาแล้วค่าใช้จ่ายมันจะแบบยังไงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ ค่าใช้จ่ายคันเบ็ดตีเหยื่อปลอมเนี่ยเราเก็บคันละ 1,000 บาทครับ
อ๋อครับคนละ 1,000 บาท
1,000 บาทนะครับก็แพงกว่าตกธรรมดา
ครับ
นะครับ อย่างที่บอกว่าปลา40สายพันธุ์นะฮะ ปลาแต่ละชนิดนั้นมีขนาดใหญ่จริงๆครับ
อืม
ใหญ่กว่าที่โปกิ๊ก คาดคิด
เคยโดน
ใช
ใหญ่ก่ว่าบึงสำราญเดิมที่ว่าใหญ่แล้วนะที่นี่ใหญ่อีกครับ
อย่างนี้ต้องมาตามหา
เหมาะ ครับเหมาะสำหรับคนที่จะ มาตกเพื่อจะมาทำ record มาทำสถิติมาสร้างสถิติกัน
อืม ตก
รับรองว่าสถิติที่ สร้างในแต่ละวันนั้นจะโดนลบในแต่วันรุ่งขึ้นต่อๆไป
โอ้โห
นะมีการลบกันตลอดเวลาเพราะว่ามันใหญ่จริงๆฮะ
เคยได้ยินมาที่บอกว่าวิลลี่หรือไงนะที่บอกว่า7กระดาน10 กระดานอะไรนั่นน่ะ
ใช่ ใช่อันนี้ใหญ่กว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่า
เฮียพูดอย่างนี้ต้องมี 12 14 กระดาน
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่ายืนยันว่าใหญ่กว่าจริงๆครับไม่
<laughs>
ครับ
เป็นเรื่องจริง
ฮะ
ใหญ่กว่าและจำนวนมากที่เราสะสมเข้ามา
ครับเรื่องจำนวนนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
ครับครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเพื่อนๆที่เคยใช้บริการที่บึงสำราญอยู่แล้วก็พอมาที่
ใช่
NEW ตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า
ครับ ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเขาเรียกว่า
ไม่ผิดหวังแน่นอน
มาเพิ่ม record ใหม่ๆให้กับตัวเอง
ครับ
ใช่
ได้เลย
ครับ
นะฮะ
ครับ
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับคอย
ใช่
ครับ
ติดตามนะครับเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้
เร็วๆนี้นะฮะ
ครับ
ใกล้แล้วนะครับ
ครับ
ก็
NEW บึงสำราญนะครับ
รีบมากันนะครับ
31 มีนานี่ลั่นกองรบแน่นอนครับ
ครับผม
ครับผม
นะฮะ
นั้นโอเคครับ
ครับผมครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ